เหมือนตู้นั่งเนี่ยเวลาแขกมาเนี่ย เวลาใครมา กำลังสวดมนต์อยู่เนี่ย
ครับ
เราแผ่เข้าไปให้เขา เราเห็นเราแผ่เนี่ย รู้ รู้หรือเปล่าประโยชน์มหาศาลเนี่ยนะ
ครับ
เกิดเขามีทุกข์อยู่เนี่ย กำลังเสวยทุกข์อยู่เนี่ย คลื่นเนี่ยมันเยอะเนี่ยคลื่นจักรพรรดิคลื่นหลวงปู่ พอเขาเห็นมันก็คลื่นมันก็ ตรงนั้นมันก็อยู่ไม่ได้แล้ว
ครับ
เห็นมันก็เกิดปิติอะ
อืม
คลื่นความดีมันก็ทะลุขึ้นมา
ครับ
ก็เลยกลับบ้านไปเลยก็ก็เลยดีไง
ดีขึ้น
ใช่เขาเรียกว่าเปลี่ยนคลื่น
อืม ฮะ
เปลี่ยนคลื่นมันก็เปลี่ยนทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงอะ
ครับ
ใช่ไหม กำลังด่าผัวอยู่ดีๆเนี่ยผัวควักเงินให้เนี่ยหัวลอกกากเลยใช่ไหม
โอ้โห
นั่นคือการเปลี่ยนคลื่น
เปลี่ยนคลื่นเลย
ใช่ <laughs> มันจะเย็นลงทันทีเลยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะ
ครับ ครับ
ประมาณนั้นนะคือการเปลี่ยนคลื่น